بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ทรงเมตตาพวกเราให้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง และดีใจทุกครั้งนะครับที่พี่น้องทุกคนมีความอดทนในการศึกษาหาความรู้และสนใจที่จะกลับมารับฟังการเรียนการสอนศาสนาในรูปแบบออนไลน์ ภายใต้หัวข้อเรื่องคำถามของเด็กๆที่เกี่ยวกับหลักการศรัทธา สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังใหม่ทุกๆท่านนะครับขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับ และก็สำหรับท่านใดที่สนใจเนื้อหาของหัวข้อนี้สามารถรับฟังตอนเก่าๆได้ที่ YouTube และ Instagram ของทางช่อง alflower.1 ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดทรงประทานบารอกะห์ให้กับตัวของผมเองและทุกๆท่านนะครับและขอพระองค์ทรงทำให้พวกเราทุกคนอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านครับจุดสำคัญ ในการอบรมหลักความเชื่อนะครับที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เราได้พูดคุยกันไปก่อนหน้านี้นั่นก็คือ หนึ่ง ข้อมูลเนื้อหาที่เราจะอบรมลูกๆของเรา และก็สอง เทคนิควิธีการนำเสนอข้อมูลให้เหมาะสมกับช่วงวัยของเด็กๆ ข้อมูลเนื้อหาที่เราจะอบรมลูกๆของเรานะครับทุกคนที่ติดตามรับฟังคงได้รับทราบกันไปแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้าง สำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะพูดคุยกันถึงตัวอย่างเทคนิควิธีการนำเสนอข้อมูลให้เหมาะสมกับช่วงวัยของเด็กๆเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับกับการหาข้อมูล ถึงแม้ว่าข้อมูลนั่นคือหลักของการอบรมแต่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเทคนิควิธีการนำเสนอ มันคือสิ่งที่จะมาเติมเต็มให้การอบรมสั่งสอนของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้พวกเราทุกคนได้รับความสำเร็จจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการอบรมหลักการศรัทธาให้กับลูกน้อยของเรา อามีน คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านครับ ตัวอย่างวิธีการอบรมลูกๆนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำเอาไว้ให้เราดูเป็นแบบอย่างมากมาย และในหลายๆตอนที่ผ่านมานะครับผมได้ยกตัวอย่างเอาไว้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนท่านอุมัรอิบนุซะลามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ซึ่งตอนนั้นท่านยังคงเป็นเด็กนะครับและการในขณะนั้นเนี่ยท่านถือสำรับอาหารอยู่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ใช้โอกาสนี้ในการสอนท่านอุมัรอิบนุซะลามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่ายากุลามซัมมิลละห์วะกุลบิยามีนิกวะกุลมิมมายะลิก โอเด็กน้อยเอ๋ยเจ้าจงกล่าวพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนั่นก็คือบิสมิลลาห์ จงรับประทานด้วยมือขวาและจงรับประทานสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของเจ้าก่อน นี่เป็นตัวอย่างนะครับ และก็เป็นเทคนิควิธีการสอนเด็กๆของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนพวกเขานะครับตามวาระตามโอกาส ซึ่งความยากของการสอนนั่นก็คือการที่คุณพ่อคุณแม่นะครับจะต้อง หนึ่ง มีข้อมูล สอง นำมาปฏิบัติ และ สาม เอาสิ่งที่เราปฏิบัตินั้นสอนลูกน้อยของเรา ซึ่งมันจะเป็นการสอนออกมาโดยอัตโนมัติ เป็นการสอนที่เราไม่ต้องนึกคิดใดๆเลยนะครับ หากว่าสิ่งเหล่านั้นเราทำมันประจำอยู่แล้ว และเมื่อถึงเวลาเมื่อถึงโอกาสก็จะนำเสนอข้อมูลเหล่านั้นให้กับลูกน้อยของเราได้อย่างเป็นธรรมชาติ หรือหากว่าเราพบเจอหะดีษอะไรที่น่าสนใจ เราก็ศึกษา เราก็เตรียมเอาไว้ก่อน เราเอานำมาปฏิบัติก่อน และก็พยายามหาโอกาส หรือสร้างโอกาสในการที่จะสอนสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้กับลูกน้อยของเรา ยกตัวอย่างเช่น เราทราบถึงตัวบทหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เรากล่าวบิสมิลลาห์ก่อนรับประทานอาหาร ให้เรารับประทานอาหารด้วยมือขวา ให้เรารับประทานอาหารที่อยู่ใกล้ตัวก่อน นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็จัดสำรับอาหารขึ้นมา นั่งรับประทานอาหารกับลูกๆ และก็เริ่มต้นนะครับ ในมื้ออาหารด้วยกับการกล่าวบิสมิลลาห์ หลังจากนั้นนะครับเราก็เริ่มทานด้วยมือขวาของเรา และก็เริ่มทานสิ่งที่อยู่ข้างหน้าของเราก่อน นะครับ ทำแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ทุกมื้ออาหาร จนถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ก็เริ่มสอนลูกน้อยของเรานะครับ ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนพวกเราให้เวลารับประทานอาหารให้กล่าวบิสมิลลาห์ก่อนนะลูก รับประทานอาหารด้วยมือขวานะลูก รับประทานอาหารที่อยู่ด้านหน้าของเราก่อนนะลูก พวกเขานะครับ เด็กๆนะครับ เมื่อได้รับการซึมซับจากการมองเห็นการกระทำของคุณพ่อคุณแม่นะครับ และได้รับฟังคำสอนจากคุณพ่อคุณแม่อีกที อินชาอัลลอฮ์นะครับ มารยาทในเรื่องของการรับประทานอาหารก็จะติดตัวของเขาเป็นนิสัยที่ดี ในทุกๆครั้งที่เขานั้นรับประทานอาหาร เขาก็จะปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผลบุญนะครับก็จะกลับมาหาคุณพ่อคุณแม่โดยไม่ขาดตกบกพร่องแต่อย่างใด และเขานะครับอาจจะเป็นเด็กที่นำมารยาทอันดีนี้ไปใช้ในสังคม สอนเพื่อนๆของเขา สอนคนในสังคม เพียงแค่การอบรมลูกน้อยให้มีมารยาทที่ดีบนโต๊ะอาหารเรื่องเดียวนะครับ ก็ทำให้มันเป็นผลบุญอันมหาศาลที่จะกลับมายังคุณพ่อคุณแม่ที่หวังความเมตตาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความอิคลาสบริสุทธิ์ใจ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านครับ สิ่งที่เราจะคำนึงถึงก่อนที่เราจะอบรมหลักการศรัทธาให้ลูกน้อยของเรานั้น นั่นก็คือช่วงวัยของเขา ช่วงวัยของเด็กๆนะครับ จะถูกแบ่งออกเป็นสองช่วงด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ช่วงวัยที่ไร้เดียงสา และ สอง ช่วงวัยที่รู้เดียงสา เด็กๆนะครับในช่วงวัยที่เขาไร้เดียงสามากๆพวกเขาจะชอบถามชอบเลียนแบบชอบทำตามโดยที่พวกเขาไม่รู้นะครับว่าทำไปทำไมหรือว่ามีความหมายอะไรแอบแฝง พวกเขาเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ละหมาดพวกเขาก็ละหมาดตามซึ่งเราสามารถสอนพวกเขาได้เลยนะครับตั้งแต่ตอนที่พวกเขายังคงไร้เดียงสา ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เทคนิควิธีการสอนเอาไว้ว่า มุรูอัลลาดะกุมบิศศอลาห์ วะฮุมอับนาอุซะบะอิซินีน วัดริบูฮุมอะลัยฮาวะฮุมอับนาอุอัชริน พวกท่านทุกคนจงใช้ให้ลูกๆของพวกท่านละหมาดเมื่อพวกเขาอายุได้เจ็ดปี และทำโทษโดยการตีพวกเขาเมื่อพวกเขาละทิ้งละหมาดตอนที่พวกเขาอายุได้สิบปี จากหะดีษข้างต้นนะครับเราจะพบว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราอบรมลูกน้อยของเรา ในเรื่องของการละหมาดเมื่อเขาอายุได้เจ็ดขวบ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับลูกๆของเราได้สัมผัสได้มองเห็นคุณพ่อคุณแม่ ยืนละหมาดอยู่ตลอดเวลา การทำให้พวกเขาดูเป็นแบบอย่างนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นการสอนเช่นเดียวกัน และเมื่อถึงเวลาเขาเริ่มรู้เดียงสาแล้วศาสนาก็ให้เราสั่งใช้ให้พวกเขาจริงจังในเรื่องของการละหมาด แต่ยังคงละเว้นการทำโทษจนกระทั่งพวกเขาเริ่มโตขึ้นมาอายุครบได้สิบปีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้ให้คุณพ่อคุณแม่เริ่มทำโทษพวกเขาหากว่าพวกเขาทิ้งละหมาด เพื่อให้พวกเขาเห็นถึงความสำคัญของการละหมาดห้าเวลา และครอบครัวไหนนะครับที่ทำให้ลูกๆเห็นเป็นแบบอย่างสอนพวกเขาให้รักษาการละหมาดทำโทษพวกเขาเมื่อพวกเขาละทิ้งการละหมาดอินชาอัลลอฮ์ ลูกๆของพวกเขาจะเติบโตขึ้นมาเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของอิสลาม และในทุกๆขณะที่พวกเขาทำการละหมาดก็จะเป็นผลบุญที่ย้อนกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่อบรมสั่งสอนพวกเขา โดยไม่บกพร่องใดๆ ผมขอนะซีฮัตนะครับให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่าน อย่าพลาดโอกาสที่เราจะสอนศาสนาให้กับลูกๆของเราเป็นครูคนแรกของพวกเขาให้ได้นะครับอินชาอัลลอฮ์ผลบุญอันมหาศาลรอเราอยู่ในทุกๆครั้งที่ลูกน้อยของเรานั้นปฏิบัติศาสนกิจ ผลบุญก็จะย้อนกลับมาหาเราอยู่เสมอถึงแม้ว่าเรานั้นได้จากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านครับ เทคนิคแรกที่จะนำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทราบในการอบรมลูกน้อย ในช่วงวัยที่พวกเขายังไม่รู้เดียงสานั่นก็คือ การเริ่มต้น ตั้งแต่การตั้งชื่อลูกน้อยของเรา เราตั้งชื่อลูกๆของเราให้มีความหมายที่บ่งถึงการเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอธิบายให้พวกเขาเข้าใจถึงความหมายที่แฝงอยู่ในชื่อของพวกเขา เช่น อับดุลลอฮ์ บ่าวของอัลลอฮ์ อับดุลเราะห์มาน บ่าวของผู้ทรงเมตตา อับดุลเราะฮีม บ่าวของผู้ทรงปราณี ให้พวกเขาได้รับทราบนะครับว่าผู้ที่เราจะต้องศรัทธาและอิบาดะห์แต่เพียงผู้เดียวโดยไม่มีภาคีใดๆ นั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือการอธิบายให้พวกเขารู้ถึงความหมายของเสียงอาซาน เช่น อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่มีใครมาเทียบเคียงพระองค์ได้ หรือสอนพวกเขาให้อ่านอัซการ์ยามเช้ายามเย็น หรือดูอาต่างๆ พร้อมกับอธิบายความหมายให้พวกเขาฟัง เช่น อัลลอฮุมมะบิกะอัศบะฮนา โอ้อัลลอฮ์ พวกเราเริ่มต้นชีวิตอยู่ในเช้านี้ด้วยพระองค์ วะบิกะอัมไซนา และพวกเรามีชีวิตอยู่ในยามเย็นนี้ด้วยพระองค์ วะบิกะนะฮยา และด้วยพระองค์เราจึงมีชีวิต วะบิกะนะมูตุ และพวกเราจะตายก็ด้วยกับพระองค์ วะอิลัยกันนุชูร และอย่างพระองค์นั้นพวกเราจะฟื้นคืนชีพกลับไป เราสามารถสอนพวกเขานะครับ ผูกโยงเนื้อหากันได้อย่างง่ายดายมาก ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายความหมายของการอาซาน ให้ลูกน้อยเงียบฟังและให้เกียรติเวลาได้ยินเสียงอาซาน ซึ่งอาซานนั้นคือการเรียกร้องไปสู่การละหมาด และการละหมาดคืออิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวโดยไม่มีภาคีใดๆ มันสอดคล้องกับชื่อของลูกเรานะครับที่ชื่อว่าอับดุลลอฮ์ ซึ่งแปลว่าบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินชาอัลลอฮ์ ลูกน้อยของเรานะครับก็จะเข้าใจและมีศรัทธาที่มั่นคงเข้มแข็ง และนี่นะครับคือตัวอย่างเทคนิคที่ให้เราสอนลูกน้อยของเรา อธิบายให้พวกเขาฟังตามวาระตามโอกาส และเชื่อมโยงเนื้อหาต่างๆเข้าสู่หลักการศรัทธาอย่างถูกต้องและชัดเจน เทคนิคที่สองนะครับของการอบรมหลักการศรัทธาให้เด็กๆในช่วงวัยที่เขายังไร้เดียงสาอยู่นั่นก็คือ ให้ลูกน้อยของเรานั้นท่องจำอัลกุรอานซูเราะห์สั้นๆง่ายๆ เด็กๆในช่วงวัยที่พวกเขาไร้เดียงสานะครับ สี่ขวบ ห้าขวบ พวกเขามีความสามารถในการที่จะท่องจำซูเราะห์สั้นๆง่ายๆ และคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถอธิบายข้อมูลเสริมเข้าไปให้พวกเขาฟังนะครับตามความเหมาะสมตามช่วงวัย เช่นซูเราะห์อัลอิคลาส อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่ากุลฮุวัลลอฮุอะฮัด ซึ่งมีความหมายว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้า องค์เดียวนะครับ เราก็สามารถสอนลูกของเราได้ว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าองค์เดียวนะลูก เรามีพระเจ้าแค่องค์เดียวนะลูก นั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นต้น หรือเราจะสอนพวกเขาในช่วงเวลาที่พวกเขาอารมณ์ดี เช่น ช่วงเวลาที่เด็กๆได้กินของที่พวกเขาชอบ เราก็จะสามารถอบรมพวกเขาได้ว่า บิสมิลลาห์นะลูก ก่อนที่จะกิน กินมือขวานะลูก นี่ก็เป็นริสกีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เมตตาให้กับหนูนะลูก หนูทานเสร็จแล้วก็อย่าลืมกล่าวขอบคุณพระองค์ด้วยกับการกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ตัวอย่างเหล่านี้นะครับ เราสามารถที่จะสอนแบบนี้ตามวาระตามโอกาสนะครับ ก็จะทำให้หัวใจของเด็กๆนะครับ ผูกพันกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอ หรือเราจะพูดถึงธรรมชาติที่สวยงามที่อยู่รอบๆตัวของเขา เช่นทะเล ภูเขา นก หรือสิ่งต่างๆที่ถูกสร้าง ว่าทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างแต่เพียงผู้เดียว และเช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงวัยที่เด็กน้อยยังไม่รู้เดียงสา เราก็ต้องสอนมารยาทให้กับพวกเขา เช่น การให้สลามผู้ใหญ่ การบิสมิลลาห์เวลารับประทานอาหารหรือดื่มน้ำ การกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์หลังจากรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำเสร็จแล้ว หรือมารยาทอื่นๆนะครับ ที่เราสามารถปลูกฝังพวกเขาได้ในตอนที่พวกเขายังคงเป็นเด็กๆ ในตอนที่พวกเขายังคงไร้เดียงสา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาอยากจะเลียนแบบ อยากจะทำตาม ผมขอแนะนำนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่าน ทำให้พวกเขาดูเป็นแบบอย่างให้มากๆในช่วงวัยนี้ ให้พวกเขาซึมซับไปเรื่อยๆ และเมื่อพวกเขาเริ่มรู้เดียงสาแล้ว เราจะพบว่าการสอนพวกเขาหลังจากที่เราทำให้ดูเป็นแบบอย่างนั้น เป็นเรื่องที่ง่ายดายมากๆ อินชาอัลลอฮ์ ใน อี พี ต่อไปเราจะยังคงพูดคุยกันถึงเทคนิควิธีการนำเสนอข้อมูลให้กับเด็กๆ แต่เป็นการนำเสนอข้อมูลให้พวกเขาหลังจากที่พวกเขานั้นรู้เดียงสาแล้ว ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความสำเร็จให้แก่ทุกๆท่าน วัลลอฮุอาลัม วะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมวะบารักะอะลานบีนะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน